พร้อมปะ พร้อม พร้อมปะ พร้อม มึงพร้อมปะ พร้อม โอเค มา ฟังให้ดี ฟังให้หมด ในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สี่คนกระสุนมีสี่สิบสี่โลฝ่าดงซอมบี้ไปสามแยกจะเจออาคารสถานทูตที่นั่นมีทั้งอาหารและยาเพราะงั้นขอให้พวกเราสู้สู้ เดี๋ยวกูนำตามด้วยไอ้เด้งไอ้ดิวไอ้ดอโอเค ตอนมึงยิงมึงเล็งที่หัวกันเล็งที่คอ ยิงทีละนัดไม่ใช่ประทัดยิงโรแล้วปืนจะไม่พอถ้าใครโดนกัดหรือว่าจะโดนงับมึงไม่ต้องช่วยนะมึงไม่ต้องรอมาไอ้เด้งยิงหน้าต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 าไอ้ดิวด้านข้างตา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 ตรงนั้นมีห้าตระตระชึกชึกปะไอ้ไอ้เด้งยิงหน้าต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 าไอ้ดิวด้านข้างตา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 ล้มไม่เป็นท่าตระตระชึกชึกเฮ้ยเด้งโดนกัดเอาไอ้เด้งโดนกัดเอาเว้นชิบหายชิบหายแล้วไงสัตว์โดนกัดที่คอที่คอโดนกัดลากมันเข้ามาไม่เงยไม่งอนหัดมันคงไม่ไหวมันคงไม่ไหว
ทำไม
ก็ดูดิเลือดแม่งไหลอย่างหนัก
ผมคงไม่ไหว
เฮ้ยมึงต้องไหว
พี่ครับหนทางมันไกลจัด
เด้ง
ขอสั่งเสีย ผมไม่มีเวลา
ไอ้แดง
พวกพี่ไปต่อกันนะผมคงจนเป็นยา
ไอ้แดง
บอกลูกเมียผมทีต้องบอกพี่ต้องสัญญา
เออสัญญา
ทุกคำนะพี่ให้ครบขอร้องพี่ต้องสัญญา
สัญญา
ฝากบอกว่า사랑해요
보고 싶어 연보야 미안하다 너무 나는 색다른 과 어두워진 듯한 내 맘 원하지 않았던 입연 얼마나 기다려야 우리 보게 될까 사랑하다 사랑해요
เชี่ยมึงบ้าปะวะแต่พี่สัญญามันแล้วนะแฟนมันเป็นคนเกาหลีแล้ววะซอมบี้ตามมาเป็นฝูงแล้วนะรีบไปเร็วก่อนหายนะไปเอาลูกปืนมันมาทุกนัดที่เราต้องไปต่อแล้วนะโอเคทุกคนเตรียมพร้อมกันนะ ฟังให้ดีฟังให้หมดในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สามคนกระสุนมียี่สิบสองลูกฝ่าดงซอมบี้ไปอีกหนึ่งแยกจะเจออาคารสถานทูตที่นั่นมีทั้งอาหารและยาเพราะงั้นขอให้พวกเราโสดมา ไอโดยิงหน้าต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 าไอดิวด้านข้างตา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 ตรงนั้นมีห้าตระตระจึกจึกปะไอไอโดยิงหน้าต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 าไอดิวด้านข้างตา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 ล้มไม่เป็นท่าตระตระจึกจึกไอดิวโดนกัด
เอาไอดิวโดนกัด
เอาเว้นชิบหายชิบหายแล้วไงสัตว์โดนกัดที่คอที่คอโดนกัดลากมันเข้ามาไอดิวก็อ่อนหัดมันคงไม่ไหวมันคงไม่ไหวทำไม
ดูดิเลือดไหลอย่างหนักผมคงไม่ไหว
เฮ้ยมึงต้องไหว
พี่ครับหนทางมันไกลจัดไอเดียวขอสั่งเสียไอเดียวผมไม่มีเวลาโอ้ยพวกพี่ไปต่อกันนะผมคงจนปัญญาอีกแล้ววะบอกพ่อแม่ผมทีต้องบอกพี่ต้องสัญญานะสัญญาต้องบอกทุกคำนะพี่ให้ครบพี่ต้องสัญญาสัญญาฝากบอกบิดามารดาหนูไม่เคยที่จะคิดที่จะเป็นอกตัญญูแต่ว่าทัศนคติก็อาจจะผิดแต่ปกติหนูจะไม่จำแค่วันพ่อวันแม่กับวันครูแต่ว่าการที่หนูไม่จำแต่หนูก็ทำก็ไม่ได้แปลว่าหนูไม่รักก็อยากให้แม่มาลองเปิดใจฟังดูตอนนี้กำลังจะตายนะเสียดายโอ้ไม่โอ้ไม่วันนั้นแม่อยากไปดูน้องแต่ไม่ได้พาไปบางโป
เชี่ยมึงบ้าปะวะ
แต่พี่สัญญามันแล้วนะ
เชี่ยกูรู้แต่บ้าปะวะ
ซอมบี้ตามมาเป็นฝูงแล้วนะ
รีบไปเร็วก่อนหายนะไปเอาลูกปืนมันมาทุกนัด
พี่เราต้องไปต่อแล้วนะ
โอเคไอ้โดมึงฟังกูนะ
โอเคฟังให้ดี ฟังให้หมดในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สองคน เชี่ย เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูก็มีแต่กูที่อยู่กับกูกูควรจะหนีหรือควรจะสู้ก็มีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกูเชื่อกูหนีเชื่อกูหนีเชื่อไม่เอาแล้วไม่เอาเชื่อกูหนีเชื่อกูหนีโชคชะตากูไม่เดาเชื่อมาข้างหน้ามาข้างหลังเชื่อมากันไม่เบาโอ้ยเชี่ย โดนกัดแล้วเราเดี๋ยวมึงจะโดนมึงจะโดนกัดกูเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะโดนมึงจะโดนกัดเพื่อนกูเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวกูก็กลายเป็นซอมบี้เดี๋ยวมึงจะกูดับเครื่องชนถึงตอนนี้ไม่มีอาวุธแต่ในกระเป๋ามีมีดโกนมึงโดนกูชวะชวะชวะชึกชึกเป็นเส้นทะแยงมีดโกนชวะชวะจิ้มลึกๆและจิ้มแทงโอ้ยโดนกูฉับฉับมึงตัวใหญ่ต้องโดนแรงๆเราอุตส่าห์เป็นซอมบี้ทำไมเลือดยังเป็นสีแดงเชี่ยเลือดขึ้นหน้ากูไม่ยอมโดนล่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะเป็นสนักบ้าเลือดขึ้นหน้ากูจะไม่ยอมโดนล่าทำไมต้องโดนไล่ฆ่าแต่เพื่อนหายไปสี่ห้าเอาเพื่อนกูมาเอาเพื่อนกูมากูอยาก hang out กับเล่นฟีฟ่าเดี๋ยวเจอกูชวะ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 
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวก็มีแต่กูที่อยู่กับกูเหลือแต่กูเหลือแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกูอ่ะเหลือแต่กูอ่ะ อ่ะ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูก็มีแต่กูที่อยู่กับกูกูควรจะหนีหรือควรจะสู้ก็มีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกูเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูก็มีแต่กูที่อยู่กับกูกูควรจะหนีหรือควรจะสู้ก็มีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกูอยู่กับกู
โอ้ย มามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ยโอ้ย ทำอะไรก็ทำเธอจะทำอะไรก็ทำมึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ย มามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ยโอ้ย ทำอะไรก็ทำอะไรก็ทำอะไรก็ทำมึงเข้ามา
สวัสดีครับเสี่ยพีท
อ้าวสวัสดีเป๊ป
อ้าว
อ่ะเข้ามาก่อน
อ้าวครับ
เออนั่งนั่ง เป๊ปมึงเห็นคนในรูปนี้ป่ะ
ครับ
มึงรู้จักป่ะ
อ๋อที่ชื่อจ๊อบเป็นเศรษฐีหน้าใหม่
กูเข้าเรื่องเลยแล้วกันคือ อย่างเงี้ย กูให้มึงเลยล้านหนึ่ง
อ๋อ
ไปยิงแม่ง
อืม
เพราะมันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกู
ธุรกิจอะไรครับ
ไอติมแท่ง
อ๋อ
ปีที่แล้วมันออกรถใหม่มาทีเดียวนะบัญชีกูแห้งเลย เพราะฉะนั้นถ้ามึงทำให้กูผิดหวังนะมึงเจอแข้ง
บอสเล็กผมมาถูกเลยครั้งที่แล้วโคตรจะสุดเลยผมนี่ไปยิงเองกับมือแล้วซ่อนหลักฐานไม่ต้องขุดเลย ไม่มีตกติกเลยมือปืนต้องไม่มีถูกผิดเลยสีเทายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังเคยแต่ผมมันไม่เคยผมมันไม่เคยพลาด
มึงไม่ต้องมาพูดมากรีบไปแล้วทำไม่ต้องมายุ่งยาก
ได้ครับขอตัวนะบอสไว้ใจได้เลยเชื่อใจผมเลยไม่เหลือซาก
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้โตเฮ้ย
เออ
เออมึงคืองี้เว้ยมึงรู้จักคนที่ชื่อจ๊อบเจ้าของบริษัทไอติมปะ
เออรู้
เออ กูให้มึงเลยห้าแสน
ฮะ
ไปยิงมัน
เฮ้ย แต่กูไม่ได้รับยิงคนแล้วว่ามึงมันพัวพันอะ
แต่มึงอยู่ตรงข้ามบ้านมึงเองนะเว้ย
ที่ไหนวะ
ซอยนวลจันทร์อะ
อ๋อ
มึงนึกถึงจำนวนเงินที่มึงกำลังจะได้ดิพวกแบงค์พันอะ กูชวนมึงมาเนี่ยกูหวังดี
อ๋อ
กูเห็นชีวิตมึงอะอัปรี
อ๋อ
หลานก็มีเมียก็มีลูกมึงแม่งเล่นแต่ผับเจ
อ๋อ
เงินเดือนมึงโคตรจะย่ำเยทำทุกวันยังกระทำฟรี
กูทำก็ได้
มึงทำก็ดี
ขอบคุณมึงมากนะ
ให้ไม่ต้องเซ กูให้มึงเต็มๆเลยนะไว้ต่อ
เชี่ยจริงเลย
เจ๊งกูไม่หักสักบาทเดียว
เออ เออขอบคุณนะ
เราฟังข่าวดีนะ
โอเคโอเค
เชีย
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้ฟาน
อ่ะ
เออฟานมึงรู้จักคนที่ชื่อจ๊อบเจ้าของบริษัทไอติมปะ
เฮ้ยรู้คนนั้นเพื่อนกู
เออ กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ทำอะไรวะ
เก็บให้เรียบ
เชี่ยยิงเหรอ
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวคนอื่นๆแม่งจะรู้ จะเปรียบเทียบ
คือ
แต่ถ้ามึงไม่เอาไม่เป็นไรคนที่ทำให้กูอ่ะกูมีเพียบ
คือกูขอเพิ่มเป็นสามแสนห้า
สองแสนห้าแล้วมึงอย่าซ่า
มึงไม่คิดว่ามันเสี่ยงไปหรอวะคดีฆ่า
งั้นกูวางสาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวางคือตะกี้กูใจหายกูน่ะคิดนานเพราะชีวิตมีความหมาย
แต่มึงทำใช่ปะ
เออทำ
รอฟังเขาดีขอบใจหลาย แม่งเอ้ย ไงดีวะทำไงดีวะ โอเค
สวัสดีครับ
ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนจ๊อบเป็นไงสบายดีเปล่า
เฮ้ยไอ้ฟานไอ้เหี้ยเป็นไง
เออเออ
เฮ้ยมีอะไรมีอะไร
คืองี้เว้ยกูให้มึงเลยแสนหนึ่ง
ฮะทำไมวะ
ให้แกล้งตาย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
คือว่ากูไปรับงานปืนมาอีกแล้วอ่ะกูแม่งอายว่ะ
สัตว์คนที่มึงกำลังจะไปยิงนี่คือกูเหรอมึงแม่งควายว่ะ
เฮ้ยมึงไม่ใช่อย่างนั้นกูเลยจะเสนอทางออกให้พวกเราไงอย่างง่ายดาย
โอ้โห
กูต้องรับเพราะกูเป็นหนี้
เฮ้ย
กูโดนทวงบวกกับโดนจี้
เฮ้ย
มึงจะตายกูจะตายอนาคตเหมือนจะโดนบี้
โห กูบอกตำรวจแน่
เฮ้ยเพื่อนอย่ากูรู้ว่ามึงจะตั้งแง่ฟังดูโคตรแย่กูเลยคิดว่าให้มึงจัดงานศพปลอมๆไปเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่อย่างนี้ได้ป่าวะฮัลโหลฮัลโหล เชี่ย
ข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ นักธุรกิจจ้างมือปืนไปเก็บคู่แข่งทางการค้า จ้างล้านหนึ่ง มือปืนคนแรกเก็บไว้ห้าแสน แล้วไปจ้างมือปืนอีกคน มือปืนคนที่สองนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเดะทำต่อไปเป็นทอดๆจนถึงมือปืนคนสุดท้าย ไอ้มือปืนคนสุดท้าย เห็นว่าค่าจ้างน้อยค่าคนมันก็ไม่คุ้ม เลยไปติดต่อเหยื่อบอกให้แกล้งตาย สรุปโดนจับกันเป็นทอดๆไล่กลับมานะคะ แหม น่าคิดจริงๆเลยนะคะ
รับสิรับสิรับสิ รับสิรับสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับบ้านผมอยู่
สวัสดีครับหนึ่งเก้าหนึ่งพูดอยู่
ครับพี่ครับบ้านผมอยู่เกษมสันต์นะครับขอแจ้งเหตุด่วน
อือฮึได้ไม่ต้องห่วง
อ๋อตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
อีกกี่นาที
แป๊บนะ อ๋อ หนึ่งชั่วโมงคงถึงพอดี
ตอนนั้นกูตาย
น้องใจเย็นๆอย่าหยาบคาย
ถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะกูตาย
เออ ก็ได้ เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจ
เฮ้ยปืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ
ฮะ
ผมฝากซื้อน้ำเอามากรวด
เนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชดกันจังคนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวังชอบมันลำบากพวกพี่ๆประจำน้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตะปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ
เอ้า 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 คือผมต้องทน
อ้าว
เฮ้ย พี่ มันมาชั้นบน
อืม อย่าเป็นกังวลระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์
คือผมว่าผมตอนนี้ผมจะเป็นลม
ระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์นะ
อืม
มา พี่ขอชื่อจริง
ฮะ
พี่จะทำเรื่องในระบบ มันต้องอ้างอิง
ผมเข้าใจในระบบผมเคยทำสำนักพิมพ์แต่ถ้าพี่ใช้อย่างนี้ผมว่าผมโดนยิง
น้องพี่ก็แค่ทำตามขั้นตอน
โอ้ยมาถึงจุดนี้ผมก็ยอม พี่จะเอาอะไรเอาให้หมดเลขบัญชีไปรษณีย์เลขภาษีอากร
อืม
ผมจักรพงศ์ติดลมบนพ่อชื่อเสือแม่ชื่อสาวส่วนชื่อเล่นปังปอน หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งสามแปดเก้าศูนย์ศูนย์ในเลขสับอากร
เอ๊ะน้องนามสกุลติดลมบน
แล้ว
นามสกุลทรงอิทธิพล
อ๋อพ่อของผมไปต่างจังหวัดจริงๆเขาเป็นทหารเขามียศนายพล
หอน้องนามสกุลติดลมบน น้องนามสกุลติดลมบน
มึงไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลาสามสิบวิไปสตาร์ทรถยนต์ครับ
เชื่อเลยว่างง เฮ้ย
ไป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 
มากันทั้งกรม สี่สิบกว่าคนสวัสดีครับผมผู้หมวดวีรายงานตัว พร้อมทำความดีต่อสังคมพี่คือคนในโทรศัพท์ครับเสียงมันมีความต่างระดับนะไม่ได้อะไรแต่ตะกี้ที่คุยกันทุกอย่างช้าเหมือนว่าพี่น่าจะหลับอ๋อผมแค่ทำงานตามลำดับ พอรู้ว่ามีโจรเลยมาจับนะถ้าไม่ลำบากช่วยบอกพ่อของคุณหน่อยว่าจ่าวีได้จัดการแล้วเสร็จสรรพบริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้ากล้าประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเน็ตทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติถ้าเป็นเลือดคนรอบตัวบริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้ากล้าประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเน็ตทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติถ้าเป็นเลือดคนรอบตัว
สุด